ยิ่งผมคิดเกี่ยวกับมันมากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งสับสนกังวลมากขึ้นเท่านั้น
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 16 กันยายน ยกเสียงเพลงสรรเสริญแด่พระเจ้า เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 17 เพราะเหตุนี้อย่าเป็นคนโง่เขลา แต่จงเข้าใจว่าอะไรคือพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า
พระเจ้าต้องการให้เราเดินอย่างบุรุษและสตรีผู้มีปัญญา ไม่ใช่อย่างคนไร้ปัญญา ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 15 พระองค์จะไม่ทรงแค่บอกเราให้เดินอย่างมีปัญญา โดยไม่แสดงให้เราเห็น นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพระวจนะของพระเจ้ากล่าวต่อไปว่า เหตุฉะนั้นอย่าเป็นคนโง่เขลา แต่จงเข้าใจน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเป็นอย่างไร แล้วอะไรคือน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระวจนะพระเจ้าในอีก2บทต่อมาบอกเราว่าเราจะนิยามคำนี้ได้อย่างไร ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 18 ถึง 19 กล่าวว่า และอย่าเมาเหล้าองุ่นซึ่งจะทำให้เสียคน แต่จงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ จงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดี เพลงนมัสการและเพลงฝ่ายจิตวิญญาณ คือร้องเพลงและสดุดีจากใจของพวกท่าน ถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ขณะที่คุณถูกเติมเต็มด้วยพระวิญญาณด้วยการยกเพลงสรรเสริญแด่พระเจ้า ร้องเพลงและพูดคุยกันด้วยคำสรรเสริญ คือร้องเพลงสรรเสริญและสดุดี และเพลงจากใจ และทำนองที่คุณทำออกมาจากหัวใจของคุณเองแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงสัญญาว่า คุณจะรู้ว่าน้ำพระทัยของพระองค์คืออะไรสำหรับสถานการณ์ของคุณ จากนั้นคุณจะมีปัญญาในการตัดสินใจอย่างเฉลียวฉลาดว่าจะทำอะไรต่อไป ผมพบว่าสิ่งนี้เป็นจริงในชีวิตของผมเมื่อใดก็ตามที่ผมเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก ยิ่งผมคิดเกี่ยวกับมันมากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งสับสนกังวลมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งผมพยายามอย่างที่สุดที่จะค้นหาทางแก้ไขที่ชาญฉลาด คำตอบก็ยิ่งดูเหมือนจะไกลออกไปจากผมทุกที แต่เมื่อผมหันออกจากปัญหาและเข้ามาหาพระเจ้า ร้องเพลงจากใจและสรรเสริญพระองค์ มุมมองต่อปัญหาของผมชัดเจนขึ้น เมื่อผมกลับมาดูมันในเวลาต่อมา มากยิ่งไปกว่านั้น ผมพบว่าภายในของผมพร้อมที่จะตัดสินใจได้อย่างแน่วแน่ ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว ผลลัพธ์ที่ออกมานั้นดีกว่าทางแก้ไขปัญหาที่ผมคิดไว้เองอย่างมากมาย ดังนั้นจงยกเสียงเพลงสรรเสริญแด่พระเจ้าไม่ว่าจะเป็นเวลาสุขหรือเวลาทุกข์ เมื่อคุณเปล่งเสียงจากปากของคุณด้วยเพลงสรรเสริญพระเจ้า พระองค์จะทรงนำและชี้ทางคุณในทุกกิจการงานในชีวิต แม้ในสถานการณ์ที่คุณติดอยู่กับปัญหา พระองค์จะทรงสำแดงหนทางที่จะไปและทางออกสำหรับคุณ ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง คุณจะได้รับปัญญาและความช่วยเหลือที่คุณต้องการ
เมื่อคุณเปล่งเสียงจากปากของคุณด้วยเพลงสรรเสริญพระเจ้า พระองค์จะทรงนำและชี้ทางคุณในทุกกิจการงานในชีวิต
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอถวายเสียงสรรเสริญแด่พระองค์ ทั้งในยามสุขและยามทุกข์ และจดจ่ออยู่กับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แม้เผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบากในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน